พวกคุณอยู่ในผืนแผ่นดินไทยบอกว่าอาสาตัวมาเป็นผู้นำแผ่นดินไทยปกป้องแผ่นดินไทยอะไรบ้างถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำออกไปเลยให้คนทำ
ครับ
อืม
เข้ามาทำในเมื่อคนบังคับบัญชาไม่มี
ครับ
อืม
แม่ทัพภาคก็เลยต้องรับจบทุกเรื่อง
อืม
ครับ
อะไรแย่ๆไปอยู่ที่แม่ทัพภาคหมด
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างแม่ทัพภาคโดนอยู่คนเดียว
ครับ
อืม
แต่ไอหัวเนี่ยหัวของแม่ทัพภาคเนี่ยอยู่
ครับ
อืม
ไหนใครรู้
ครับ
อือๆๆ
ไหม แม่ทัพภาคต้องทำงานตามใต้คำสั่งของรัฐบาล
ใช่
อืม
ถ้ารัฐบาลไม่สั่งแม่ทัพภาคทำไม่ได้
อืม
ทำไปผิดใครรับผิดชอบเขา
นั่น
แต่ถ้าเกิดแม่ทัพภาคก็อดทนไม่ไหวเปิดเลยปั๊บแม่ทัพภาคอีกผิดอีกผิดทั้งกับเขาผิดทั้งกับประเทศเราแม่ทัพภาคตอนนี้รับคนเดียวเต็มๆเละเป็นโจ๊ก
เออ ๆ ครับ
ที่พวกคุณเป็นผู้นำผู้บริหารที่พี่พวกคุณพยายามอยากจะเป็นกัน
เออ
ตอนนี้เครื่องแบบที่เป็นเกียรติที่สุดเครื่องแบบทหารและต้องเป็นทหารที่อยู่ชายแดนไปยืนแนวหน้านุ่นเดินเหยียบกับระบุงระเบิดถ้าเป็นครอบครัวพวกคุณล่ะขณะนี้ไทยได้เสียขาไปแล้วหนึ่งข้างคุณยังบอกว่าคุณยังเจตนาดีเทคนิคดีรักษาชีวิตถูกต้องค่ะรักษาชีวิตแต่ขาไม่เหลือแล้วนะคะ
อืม เออ
ขาไปแล้วข้างหนึ่ง